สวัสดีครับ ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ ที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ
ความคืบหน้า ตรวจผับทั่วกรุง ชัชชาติสั่งปิดสามแห่งแล้ว ส่งจดหมายเตือน หกสิบ แห่ง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องนพรัตน์ชั้นห้า ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า หลังจากสั่งการให้ตรวจสอบสถานบริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เรื่องความปลอดภัยกับสถานบริการในพื้นที่ เรื่องทางออกประตูหนีไฟ และให้รายงานทุกวันที่ ห้า ของแต่ละเดือน ซึ่งพบสถานบริการและผับจำนวน แปดสิบสาม แห่ง ที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของทางหนีไฟ เบื้องต้นสั่งปิดปรับปรุงแล้ว สาม แห่ง และออกจดหมายให้ดำเนินการแก้ไขอีกจำนวน หกสิบ แห่ง มีบางส่วนได้ดำเนินการแก้ไขไปแล้ว สำหรับทั้ง แปดสิบสาม แห่งอาจจะไม่ได้เป็นสถานที่อันตรายมาก เนื่องจากเป็นเพียงร้านอาหารที่มีการเล่นดนตรีสด และมีผู้ใช้บริการไม่ได้หนาแน่น แต่เพื่อเป็นการป้องกันเหตุ ได้ให้ดำเนินการตรวจสอบแล้ว ประชาชนจะได้รับความปลอดภัยสูงสุด ส่วนสถานการณ์ฝนตกจากมรสุมช่วงนี้ คุณชัชชาติยอมรับว่าคลองสายหลักยังคงมีปัญหาในเรื่องของการเร่งระบายน้ำ พบว่าขณะนี้มีคลองสี่แห่งได้แก่คลองประเวศบุรีรมย์ที่รองรับน้ำจากฝั่งตะวันออกของพื้นที่ลาดกระบังและสะพานสูงมีปัญหาการไหลช้า คลองเปรมประชากร คลองลาดพร้าว ด้านทิศเหนือมีปัญหากระทบในพื้นที่ของดอนเมือง หลักสี่ และบางเขน และคลองแสนแสบที่มีปัญหาในพื้นที่ของพระโขนง ยังคงเป็นห่วงในพื้นที่ริมคลองเหล่านี้ แต่ปัจจุบันได้มีการพร่องน้ำจากคลองต่างๆให้เต็มที่ คุณชัชชาติกล่าวต่ออีกว่า โดยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้มีการลอกท่อไปแล้วถึงเกือบ สองพัน กิโลเมตร ติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มตามจุดอ่อน และพูดคุยกับกรมชลประทานในการระบายน้ำออก โดยกรมชลประทานจะดูจุดหลักทางตะวันออก คือคลองประเวศบุรีรมย์ให้ระบายน้ำออกไปทางของพระเจ้าชัยยานุชิต ส่วนด้านทิศเหนือบริเวณคลองเปรมประชากร ให้ดูดน้ำออกไปทางคลองรังสิตประยูรศักดิ์ไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา จากการประเมินสามารถรองรับน้ำฝนได้หากปริมาณฝนตกไม่หนักมาก แต่อาจจะใช้ระยะเวลาในการระบายน้ำเล็กน้อย
ความคืบหน้าล่าสุด หม่อมเจ้าจุลเจิม โพสต์เตือนชัชชาติ ไม่หวั่นทัวร์ลง หวังฟังเสียง ติติง สืบสานวัฒนธรรม ก่อนฉายภาพยนตร์ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ความว่า จากใจถึงใจท่านผู้ว่ากรุงเทพ ชัชชาติครับ ในฐานะท่านเป็นเจ้าของวิกหนังกลางแปลง ควรจะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีก่อนการฉายภาพยนตร์ไม่ว่าในโรงภาพยนตร์หรือกลางแปลง จะมีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี และการยืนถวายความเคารพก่อนหนังฉายทุกครั้ง เราคนไทยได้ถือปฏิบัติกันมานานแล้ว และ ยังไม่มีการล้มเลิกประเพณีดังกล่าว ส่วนใครจะยืนถวายความเคารพหรือไม่ ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลนั้นๆ ดังนั้นจึงขอบอกวงเล็บเตือนท่านด้วยความเคารพ เรามีวัฒนธรรมและประเพณีที่ปฏิบัติกันมานานแล้วเรื่องการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี และการยืนถวายความเคารพก่อนหนังฉาย ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมานานแล้ว ขอให้ท่านผู้ว่าชัชชาติคิดดูให้ดีและรอบคอบ อย่าได้เปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเสีย ตามเสียงนกเสียงกา ขอขอบคุณที่ได้ฟังความเห็นติติงเล็กๆน้อยๆนี้จากผม การท้วงติงตัวท่านผู้ว่าชัชชาติ ถึงแม้ทัวร์จะลงผมเท่าไหร่ จะด่าว่าผมยังไง ผมก็ไม่สนใจ แต่ขอให้ท่านผู้ว่าชัชชาติได้อ่าน และถือปฏิบัติบ้าง ในสิ่งที่ผมติติง ผมถือว่า ท่านผู้ว่าชัชชาติยังเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ยังเคารพและนับถือและแสดงความกตัญญูต่อสถาบันของประเทศไทย ความคืบหน้าพนิษฐ์ยกชัชชาติ กล้าล้างบางวัฒนธรรมหักหัวคิว กรุงเทพมหานครหลังใช้นโยบาย Open Data สร้างระบบตรวจสอบให้ประชาชน นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ และอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัว พนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ เรื่องนโยบาย Open Data ล้างวัฒนธรรมหักหัวคิว สร้างการตรวจสอบให้กับประชาชนว่า จากโพสต์ก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงการเปลี่ยนผู้ว่ากรุงเทพ จะเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับกรุงเทพ โดยเฉพาะการนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเข้ามาใช้และบริหารงานในกรุงเทพ เช่น การเปิดเผยข้อมูลงบ ขึ้นแสดงบนเว็บไซต์ และการนำแอป Traffy Fondue มาใช้ในการร้องเรียนปัญหา ขอชื่นชมท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้นำนโยบาย Open Data ข้อมูลงบขึ้นมาแสดงบนเว็บไซต์ ซึ่งไม่เคยมีผู้ว่าคนไหนทำมาก่อน และนโยบายนี้ได้สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนได้เป็นอย่างดี ประชาชนจะเข้ามาตรวจสอบว่าภาษีที่จ่ายไปใช้กับอะไรบ้าง และนโยบายที่จะล้างบางวัฒนธรรมที่หักหัวคิวของกรุงเทพมหานครได้ ย้อนกลับไปในสมัยที่ตนเป็นรองผู้ว่าเมื่อราว สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ได้ตัดสินใจลงเล่นการเมืองครั้งแรกในสนามของกรุงเทพมหานคร คือการเป็นรองผู้ว่า บนความท้าทายและความใหม่ของผมได้มองเห็นวัฒนธรรมการหักหัวคิว ในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง การล็อกสเปค หรือแม้กระทั่งการเก็บเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนั้นโลกมีการพัฒนาก้าวไกล ก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่อง และประชาชนเองนั้นก็มีการตื่นตัวและมีความพร้อมในการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจสอบการทำงานของนักการเมือง หรือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเอง การที่มีนโยบาย Open Data โดยการนำข้อมูลงบประมาณขึ้นมาแสดงบนเว็บไซต์ จึงเป็นกลไกหนึ่งที่สำคัญในการสร้างพื้นที่ ให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบไม่ให้เกิดคอร์รัปชัน ทั้งของข้าราชการประจำหรือข้าราชการการเมือง จนกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กร สิ่งเหล่านี้จะเป็นการล้างบางและจะทำให้การเมืองของกรุงเทพสะอาดขึ้น และหากสก.บริสุทธิ์ใจก็ควรจะสนับสนุนนโยบาย Open Data ให้เกิดขึ้นในกรุงเทพและเขตเช่นเดียวกัน ความคืบหน้าล่าสุด หัวลำโพงโมเดล พี่ศรีสบช่อง เย้ยชัชชาติ สร้างภาพไว้ก่อน พี่สอนไว้ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า หัวลำโพงโมเดล แปลกใจวิธีทำงานของชช.แถลงสร้างภาพไว้ก่อน แล้วค่อยประสานงานขอใช้สถานที่ ภายหลัง กระนั้นหรือสร้างภาพไว้ก่อน พี่สอนไว้ นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวจากนายศักดิ์สยามชิดชอบ ศักดิ์สยาม ยันไม่เกี่ยว หัวลำโพงไม่ให้ฉายคู่กรรม ชี้เป็นอำนาจของรฟท.นายณัชนนท์ ศรีก่อเกื้อ สสสงขลา ในฐานะรองโฆษกพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ไม่อนุญาตให้กรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมกรุงเทพกลางแปลง ซึ่งจะจัดฉายภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ยืนยันว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีคมนาคมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การบริหารในส่วนของรัฐวิสาหกิจ โดยเฉพาะรฟท.จะเป็นอำนาจของผู้ว่ารฟท.
ในการดูแลรับผิดชอบเรื่องของหัวลำโพง แต่เรื่องการสั่งการหรือการสั่งห้ามของรัฐมนตรียืนยันว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นประเด็นในการสร้างความสุขแก่พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดดนตรีในสวนหรือกิจกรรมในพื้นที่อื่นๆ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอย่างแน่นอน เพราะรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทุกคนนั้นยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร ถ้าเอาหนังกลางแปลงมาเป็นเรื่องดิสเครดิต ผมคิดว่านี่น่ะไม่ใช่นโยบายของศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการคมนาคมอย่างแน่นอน เพราะทุกพื้นที่ ที่อยู่ในกำมือกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคม ส่วนใหญ่ก็เมื่อมีการขอความอนุเคราะห์ผ่านไปยังรัฐมนตรีก็จะได้รับการอนุญาตดังนั้น ประเด็นนี้ผมในฐานะรองโฆษกพรรค ยืนยันแทนรัฐมนตรีได้ว่าท่านคงไม่ทราบเรื่องนี้ ส่วน ในเรื่องของรฟท.นั้นก็มีการชี้แจงถึงเหตุผลไปแล้ว วันนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกรุงเทพมหานครหรือท้องถิ่นอื่นๆ เป้าหมายหลักของพวกเรานั้นคือการสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนกับรฟท.ต้องคุยกันเป็นลายลักษณ์อักษรจะได้ง่ายต่อการสื่อสาร เพราะการให้สัมภาษณ์กันไปมานั้นอาจเกิดความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้ ตนนั้นไม่อยากให้เรื่องเล็กๆที่เป็นความสุขกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวจนเป็น กระแสสร้างความเกลียดชังรัฐบาล ส่วนการดำเนินนโยบายกัญชาวันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของพรรคภูมิใจไทยเพียงพรรคเดียว แต่เป็นเรื่องของสภา ซึ่งขณะนี้มีคณะกมธ.พิจารณาอยู่ สุดท้ายก็ต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวาระสอง วาระสาม